สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนาๆทุกคนกับผม ผมก็จะมาพูดถึง แม่หมูหลังจากที่เอาลูกหมูหย่านมแล้ว ที่บ่ยอมเป็นสัดครับพี่น้อง แล้วก็จะมียาช่วยในการ ฉีดเพื่อให้ แม่หมูนี่กระตุ้นการเป็นสัดได้เร็วขึ้นครับพี่น้อง ก็บางคนเนาะพี่น้อง บางคนบางฟาร์มก็ผมก็เชื่อว่าสำหรับมือใหม่นะครับพี่น้อง ผมก็เชื่อว่า ยังมีหลายๆท่านหลายๆที่ หลังจากลูกหมูหย่านมไปแล้ว เอาแม่หมูไปขังเดี่ยวแล้ว สิบมื้อ สิบห้ามื้อ ยี่สิบมื้อ บางคนเป็นเดือนสองเดือน แม่หมูแม่นางนี่ ก็ยังบ่เป็นสัดครับพี่น้องมันก็มีปัญหามีปัจจัยหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น เฮ็ดให้หมูเฮ็ดให้หมูเฮานี่ บ่ติดสัดเนาะครับพี่น้อง อันแรกก็คือที่สำคัญก็คือ ร่างกายของแม่หมูครับบ่สมบูรณ์พี่น้อง อย่างที่สองครับ มดลูกอักเสบครับพี่น้อง มดลูกอักเสบอย่างที่สามครับ ส่วนมากฟาร์มเล็กๆฟาร์มน้อยๆนี่จะเป็นกันหลายครับหนึ่งละบ่มีหมูผู้บ่มีหมูพ่อพันธุ์เพื่อช่วยกระตุ้นในการติดสัดของแม่สุกรครับพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้หมูนี่ บ่ค่อยติดสัดครับพี่น้อง ก็จะเป็นหลายนะครับพี่น้องเด้อ ก็ ยาที่ผมจะพูดถึงนี่ก็จะเป็น ลูทาไลครับพี่น้องลูทาไลช่วยในการฉีดช่วยในการกระตุ้นการติดสัดของหมูครับ เพื่อช่วยในการจัดรอบในการผสมเทียมในการคลอดของหมูเฮาครับพี่น้อง ว่าเฮาต้องการจะ ผสมเดือนใดคลอดเดือนใด ระหว่างวันที่เท่าใดครับ ก็ต้องใช้ยาตัวนี้ช่วยครับพี่น้อง สำหรับหมูแม่นางก็จะเป็นลูทาไลครับพี่น้องสำหรับหมูแม่สาวนี่ก็จะเป็น พี จี หกร้อยครับพี่น้อง ซึ่ง พี จี หกร้อยนี่ก็ผมก็ได้เว้าไปอธิบายไปแล้ว ในคลิปที่ผ่านมาครับพี่น้อง ก็ลองย้อนกลับ ไปหาเบิ่งครับพี่น้องเนาะเพื่อผู้ใด สนใจที่อยากเอาไปใช้ครับ เพื่อช่วยเพื่อช่วยในการพัฒนาฟาร์มเจ้าของครับพี่น้อง พัฒนาฟาร์มของเจ้าของให้แบบ มีลูกหมูขายตลอด ผสมหมูได้ตลอดครับ ปัญหาเรื่องแม่หมูบ่ขึ้นนี่ก็ ส่วนมากจะเป็นหลายฟาร์มครับ เป็นแทบทุกฟาร์ม ส่วนมากจะเป็นทุกฟาร์มครับพี่น้อง สำหรับฟาร์มที่ผมทำงานอยู่กะ มีแม่หมูถึง หนึ่งพันห้าร้อย กว่าตัวครับพี่น้อง สำหรับการคลอดสำหรับการหย่านมของลูกหมูนี่ก็จะมีทุกอาทิตย์ครับพี่น้อง ทุกอาทิตย์อาทิตย์ละ ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย ตัวครับพี่น้อง บางอาทิตย์ถ้าหน่อยก็หกร้อยกว่าตัวครับ จะอยู่ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งครับว่าลูทาไลนี่เป็นแบบไหนครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ
อันนี้ก็เป็นแม่หมูที่เริ่มหย่านมตั้งแต่ไอ อายุ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ดมื้อครับพี่น้อง จะเริ่มแยกลูกหย่านมครับ หลังจากหย่านมแล้วปุ๊บสำหรับแม่พันธุ์นี่ก็ วันที่หย่านมนี่จะจะงดอาหารครับพี่น้อง จะงดอาหารสองมื้อครับ เพื่อที่ว่าจะให้แม่หมูนี่ดึงพลังงานและร่างกายนี่ออกมาใช้ครับ เพื่อกระตุ้นการติดสัดการตกไข่ครับพี่น้อง อันนี้ก็คือ หมูแม่หมูแม่พันธุ์ที่แยกลูกออกมาแล้วทั้งเบิดเลยครับพี่น้องนี่ครับ เริ่มแยกเริ่มแยกแม่แยกลูกกับวันพฤหัสครับพี่น้องจะเริ่มผสมกับวันจันทร์ครับพี่น้อง อันนี้ก็แยกทั้งออกมาทั้งเบิดชุดชุดที่ผ่านมานี่ก็เจ็ดสิบตัวครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันอังคารครับก็เริ่มเช็คสัดตั้งแต่วันจันทร์ครับพี่น้อง ก็เริ่มผสมวัน จันทร์ตอนบ่ายแล้วก็วันอังคาร ก็ก็ผสมได้แล้ว ห้าสิบกว่าแม่ครับพี่น้องจากเจ็ดสิบตัวนี่ผสมได้แล้วห้าสิบห้าแม่ครับ เหลืออีก สิบกว่าแม่ครับที่ยังบ่ผสม กะการที่เฮางดอาหาร การที่เฮาเฮ็ดเฮ็ดให้หมูนี่ดึงพลังงานในร่างกายออกมาใช้นี่ก็ จะช่วย ในการกระตุ้นการติดสัดอย่างหลายเด้อครับพี่น้องเด้อ และก็หลักๆสำคัญนะ ต้องมีหมูผู้ครับ เพื่อเป็นการเป็นตัวกระตุ้นครับ ในการตกไข่ในการติดสัดของหมูครับพี่น้องนี่ครับ ในช่วงกลางวันก็จะปล่อยหมูออกมาย่างซี่ครับ เพื่อให้หมูผู้นี่ได้เดินได้ช่วยกระตุ้นการติดสัดของ สุกรครับพี่น้อง ผมก็เชื่อว่าหลายๆฟาร์มหลายๆคนที่เฮ็ด เลี้ยงหมูอยู่นี่พี่น้อง บางคนสิบมื้อสิบห้ามื้อ ยี่สิบมื้อ หรือเดือนหนึ่งก็ยังบ่ติดสัดก็มีครับพี่น้องหลังจากหย่านมนี่ก็ ก็มีกันครับพี่น้อง ที่สำคัญคือเหตุผลที่ว่าหมูบ่ติดสัดนี่ก็เพราะว่าหนึ่งละ ในฟาร์มของเฮานี่บ่มีสุกรตัวผู้ครับ ช่วยในการกระตุ้นการติดสัดของหมูครับพี่น้องสองละ หมูเฮานี่สภาพร่างกายนี่อ้วนเกินไปครับพี่น้อง ก็จะติดสัดยากครับ สามหมูของเฮานี่ผอมเกินไปก็จะติดสัดยากครับพี่น้อง จะมีประมาณนี้ครับสี่แล้วก็อ๋ออีกอย่างที่สำคัญพี่น้อง หมูเฮานี่มดลูกอักเสบ มีหนองหรือว่า แท้งครับพี่น้อง การที่มีหนองการที่แท้งหรือว่าการที่มดลูกอักเสบเนี่ยเหตุให้หมูเฮานี่ บ่สามารถผสมพันธุ์ได้ครับพี่น้องเพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องมีตัวช่วยครับพี่น้องครับตัวช่วยในที่นี้ก็หมายถึงยาครับพี่น้องผมก็เชื่อว่าพี่ๆน้าๆหลายคนนี่ที่เฮ็ดฟาร์มอยู่นี่ก็ต้องใช้กันครับพี่น้อง ยาที่ใช้ก็คือว่า ลูทาไลครับพี่น้อง ลูทาไล ลูทาไลขวดนี่เป็นของเกาหลีด้วยครับพี่น้องก็จะเป็นภาษาเกาหลีเนาะ แต่สำหรับบ้านเฮานี่ก็จะเป็นภาษาอังกฤษครับลูทาไล ก็หาซื้อมาใช้กันได้เด้อพี่น้อง ลูทาไลนี่มีประโยชน์หนึ่งแหละ ช่วย ช่วยเรื่องมดลูกครับพี่น้องช่วยช่วยเรื่องมดลูกของหมูนี่ให้ดีขึ้นถ้ามดลูกอักเสบหรือว่าเป็นนุ้งเป็นหนองนี่ก็จะช่วยขับออกมาได้ครับพี่น้อง แล้วก็ที่สำคัญก็คือใช้สีดหมูที่บ่ติดสัดครับพี่น้องอันนี้สำหรับหมูแม่นางนะครับพี่น้องเด้อสำหรับลูทาไลนี่ก็สีดหมูแม่นางครับ สำหรับหมูแม่สาวนี่จะเป็น พี จี หกร้อยครับ ผมก็เห็นคลิปไว้แล้วครับเรื่องหมูแม่สาวที่บ่ติดสัดเนาะ ก็ลอง ย้อนกลับกันไปเบิ่งครับพี่น้องสำหรับฟาร์มใหญ่ๆก็จะรู้กันดีครับว่าควรใช้ ลูทาไล พี จี หกร้อยครับ ในการช่วยในการผสมพันธุ์ครับพี่น้อง จะให้เฮานี่จัดรอบการผสมพันธุ์ได้ดีขึ้นครับพี่น้อง เฮ็ดให้หมูเฮานี่เวลาคลอดก็เป็นรอบเป็นรอบนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ซ้ำนี้แหละครับพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยครับพี่น้องทางช่องอีสานอินโคเรียครับ สวัสดีครับ